เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OVERZONE อีกแล้วเช่นเคยนะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะพาไปดูเป็นกางเกงปีกนกใหม่นะครับซึ่งก็คือจะเป็นปีกนกสีขาวนั่นเองนะครับซึ่งคุณผู้ชมลองไปดูในคอลเลกชันของตัวเองดีกว่าว่ามีกันกี่สีแล้วนะครับก็เริ่มต้นเนี่ยก็คงจะเป็นตัวไหนอะคุณผู้ชมครับหรือว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นก็คงจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะก็คือจะเป็นเหมือนแพ็คขนนกใช่ไหมเดี๋ยวเราคอลเลกชันแฟชั่นใช่ไหมอ่านี่นี่นี่ก็คือจะเป็นกางเกงขนเป็ดนั่นเองนะครับอ่าเริ่มต้นอาจจะเป็นกางเกงขนเป็ดเนี่ยเห็นไหมก็คืออันนี้คือตัวแรกเลยนะครับแล้วก็ตัวต่อมาก็คือจะเป็นปีกนกสีฟ้านั่นเองนะครับอ่านี่นี่คุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นตัวนี้เป็น Phantom Feather นะครับก็จะเป็นอ่าตัวสีฟ้านะครับแล้วก็ต่อมาตัวที่สามก็คือจะเป็นตัวสีแดงนั่นเองที่ผมใส่สักครู่นี้นะครับจะเป็น Red Wing Angelic นะครับก็ตัวต่อไปก็จะมาอีกแล้วเนี่ยนั่นก็คือจะเป็นสีขาวนั่นเองจะเรียกว่าย้อมแมวก็เป็นได้นะครับเพราะว่ามันเหมือนกันหมดเลยนะครับตั้งแต่เชือกอะไรเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยลายปีกนกอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกันหมดเลยเพียงแค่เปลี่ยนสีเพียงเท่านั้นเองนะครับก็ขายได้ละ <laughs> ซึ่งที่จริงเนี่ยผมเห็นลายนี้มานานแล้วนะแบบเป็นปีแล้วนะมีแบบฝรั่งเขาแบบใช้ mod ทำเอานะครับไม่คิดว่า จี เอ็ม เขาจะเอาตาม mod เลยนะครับครับซึ่งผมบอกเลยว่ามีคนทำก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าตัวเกมจริงๆเนี่ยมันมีคนทำ mod มาก่อนเลยนะก็คือเป็นการดัดแปลงเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีปุ๊บนิดหน่อยก็คือจะเป็นลายนี้เลยนะครับซึ่งตรงกันเลยนะกับ mod แนวครับเรียกได้ว่าเหมือนแบบเลียนแบบ mod เลยก็ได้นะหรือว่าเขาอาจจะรู้หรือเปล่าหรือว่าอันนี้ไปตาม mod <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเท่จะจัดเลยนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูพร้อมกันเลยแล้วกันครับไปกันเลย อันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นกางเกงตัวนี้เลยนะครับนี่ก็คือจะเป็น Pure Angel นั่นเองนะครับของผู้ชายนะครับสำหรับผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นนะครับนี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่อ่าเอ้ยมองไม่เห็นดีมันเป็นกางเกงนะคุณผู้ชมครับก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะอุ้ยข้างหลังมีแบบนี้ด้วยเหรอของกางเกงสีแดงเป็นแบบนี้ปะอ่าเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันผมเพิ่งสังเกตนะก็จะเป็นแบบสีดำออกเทาๆนะแต่ว่าตัว mod เนี่ยจะออกแบบสีดำเข้มซึ่งผมว่า mod เนี่ยสวยกว่าอีกนะแต่ก่อนนะแต่ว่าก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับก็สวยในระดับหนึ่งเลยนะต้องจัดอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ทาสการตลาดจริงๆเลยนะครับ <laughs> อ่าก็ดูดีในระดับหนึ่งเลยนะครับต้องจัดนะครับแบบนี้สวยเนี่ย Pure Angel นะครับสำหรับจิตใจบริสุทธิ์นะครับอ่ะมาดูทางด้านของผู้หญิงกันบ้างดีกว่านะครับก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีสายคาดแบบนี้มานิดหน่อยใช่ไหมเป็นของของกางเกงเขาไหมเดี๋ยวของผู้หญิงอ๋อผมไม่มีของผู้หญิงนะก็จะจะเป็นแบบนี้แล้วครับก็คือมันจะเป็นสายคาดแบบนี้มันคืออะไรผมไม่มั่นใจแต่ว่าเป็นเฉพาะของผู้หญิงของผู้ชายไม่มีนะแต่ว่าก็เหมือนกันเลยนะลวดลายอะไรเหมือนกันแล้วก็ทีนี้มันก็จะมีรองเท้ามาเช่นกันนะครับนี่ก็คือใส่คู่กันเนี่ยเท่มากนะครับดูดิ เป็นรองเท้าแบบเหมือนรองเท้าบูทเลยนะทรงเหมือนรองเท้าบูทแต่น่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับเหมือนรองเท้าผ้าใบนะนี่เป็นลายแบบมีปีกสีดำนะครับอ่าเป็นลายปีกเหมือนอ่าปีกของอะไรครับเหมือนอ่าของพี่ตูนเลยนะครับปีกพี่ตูนปีกนกพี่ตูนเลยนะครับมันชื่อรองเท้าอะไรเนี่ยอ่า Heavenly เนี่ยเพนนะครับอ่าก็คือของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงนะครับก็คือจะเป็นรองเท้าผ้าใบนะอันนี้น่ารักมากคุณผู้ชมครับนี่เดี๋ยวเราใส่คู่กับรองเท้าอ่ะนี่โอ้โหสวยมากนะครับใส่คู่กันเนี่ยโคตรน่ารักนะครับรองเท้าโอ้โหสวยมากอ่ะแล้วก็เทียบกับชุดพวกนี้ก็ผมว่าสีไหนสวยสุดอ่ะผมลองสำรวจดูแล้วหลายๆคนบอกว่าชอบสีแดงมากกว่าครับพี่คุณผู้ชมครับก็มีหลายคนบอกว่าชอบสีแดงนะแต่ก็ไม่รู้นะผมว่าสีขาวมันก็น่ารักไปอีกแบบนะผมว่ามันแบบสีเท่อะครับเข้าดูในเกมเนี่ยน่าจะเท่มากนะและต่อมานะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นชุดไดโนเสาร์ Illusion นะครับอ่าอ่านว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่า Dinosaur Illusion นะครับอ่ะก็คือจะเป็นชุดแบบเหมือนคอสเพลย์ costume อะไรประมาณนี้นะที่แบบแต่งเป็นมัสคอตอะไรประมาณนี้นะครับครับอ่ะประมาณนี้นะจะเป็นชุดมัสคอตนะเห็นไหมคุณครับก็คือจะเป็นไดโนเสาร์นะครับ <laughs> น่ารักมากนะครับนอนโอ้โหดูดิดุกดิกได้ไหมอ่ะไม่ดุกดิกไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าเดี๋ยวดิมันก็จะเป็นแบบกางเกงเอ้ยหางดุกดิกได้ <laughs> น่ารักจัดๆนะครับแล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้าหมีตัวนี้เลยนะครับ ก็น่ารักดีนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นกางเกงปีกนกใหม่นะครับก็ชอบสีไหนกันมากที่สุดลองคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะจริงๆผมสำรวจไปแล้วแหละแต่อยากรู้ว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยชอบสีไหนกันมากที่สุดนะครับลองคอมเมนต์กันหน่อยว่าสีขาวสีแดงหรือสีฟ้านะครับส่วนใหญ่แล้วนะคงจะชอบสีแดงใช่ป่ะแต่ลองดูสีขาวอาจจะน่ารักกว่านะหรือว่าเท่กว่านะครับรองเท้าก็น่ารักนะผมว่าของผู้หญิงนะน่ารักนะรองเท้าผู้หญิงโอ้ยสวยนะชุดตัวนี้ก็น่ารักดีนะครับคุณผู้ชมครับใส่มันสามารถใส่คู่กับชุดกล้ามทองหรือว่าชุดอะไรที่คุณผู้ชมใส่ได้เพราะมันจะเป็นส่วนของกางเกงแล้วก็ส่วนของรองเท้านะมันจะไม่อยู่ในเสื้อเห็นไหมเสื้อเนี่ยเราจะใส่ได้อิสระเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็น่ารักดีนะครับอ่ะก็กลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับรู้สึกว่าจะมีคาตานะมาใหม่นะครับซึ่งบอกเลยว่าสวยมากๆนี่นี่นี่ผมมีแล้วนะครับก็โชว์หน่อยละกันนะเป็นเหมือนคาตานะ saber นะครับเป็นนี่นี่นี่คาตานะตัวนี้สวยมากคุณผู้ชมครับนี่เมื่อเราถือก็สีเท่ดีอ่ะคุณผู้ชมครับนี่เราไปจัดกันได้นะซึ่งผมหมดเพียงแค่ไม่กี่เพชรเองนะประมาณสี่ร้อยกว่าเพชรนะไม่ไม่ไม่ถึงหมดตู้หรอกแต่ว่าที่เห็นมันมันเกือบจะหมดเนี่ยคือผมอยากได้ตัวนี้ด้วยเว้ยมันก็เลยแบบสุ่มต่อนะครับเลยก็ได้ตัวนี้มาเหมือนกันนะก็เลยแบบเสียเพชรเยอะไปหน่อยนะอันที่จริงก็คือมันไม่หมดไม่เยอะนะแล้วแต่ดวงแล้วกันนะผมว่าอันนี้ก็อยู่ที่ดวงคุณผู้ชมอีกทีแล้วนะครับนี่แล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมสายฟรีมาอีกแล้วนะก็คือจะเป็นกิจกรรม Don't Die Dump นะโอ้โหก็คือจะเป็นการทำภารกิจคิวนั่นเองครบสิบคิวเมื่อไหร่ก็รับไปเลยนะครับเป็นโทเค็นนะครับเอามาแลกเป็นชุดเหมือนชุดอียิปต์อะไรประมาณนี้นะครับนี่อ่าก็เท่น่ารักมากนะครับของฟรีเนาะแล้วก็มี Bomb Squad ใช่ไหมตอนนี้สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับเป็นภารกิจอีกแล้วนะครับเป็นแค่เล่นในโหมด Bomb Squad โหมดวางระเบิดนั่นเองนี่ก็ รับไปเลยนะครับเป็นพวกเฮ้ยอย่าลืมมารับด้วยนะเป็นคูปอง Diamond Royale โคตรดีนะแจกตั้งหกใบเลยมี mission ให้คุณผู้ชมทำด้วยนะตัวรอดสิบห้านาทีสามสิบนาทีอะไรก็ว่ากันไปนะจะมีวัน Peak Day ด้วยนะแจกของรางวัลเยอะมากนี่มีระเบิดตัว <laughs> เอ่อกลับมาอีกแล้วเหรอระเบิดเก่านี่ว่ากลับมาอีกครั้งนะระเบิดตัวนี้เอ๊ะระเบิดนี้ไม่แจกหรอไม่น่าจะแจกแล้วใช่ครับแล้วก็ตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเอ่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นตัวเอ่ออะไรนะโทเค็นเนี่ยกลับมาแล้วนะเพราะว่าผมเห็น จี เอ็ม เขาบอกว่ามันจะกลายเป็นของ rare แล้วนะสำหรับ บี ที เอส เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปจัดกันนะสำหรับ อ่า บี ที เอส Crystal นะครับเพิ่งอ่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ทันแล้วก็ขาดโทเค็นอยู่ผมเหมือนผมเนี่ยผมก็จัดครบทุกชุดแล้วนะตอนนี้สามารถมาซื้อได้เหมือนร้านค้าเลยนะตอนนี้นี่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 โอ้โหก็คือจะเป็นตลาดนัด Free Fire นะก็สามารถหมุนฟรีได้เลยสองครั้งนะครับเห็นไหมเฮ้ยมีบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยบัตร อี โว ด้วยเพราะฉะนั้นจัดไปเลยละกันนะว่าชุดกระเทยผมมีแล้วนี่หว่าถ้าหมุนเนี่ยก็คืออดใช่ไหม เออแล้วก็ลองหมุนดูอีกครั้งดิอ่าเสียสิบเพชรโอเคมีเอาบัตรเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอถูกไหมน่าจะถูกกว่านะอุ้ยได้กี่ใบอ่ะ ทำไมแพงจังอ๋อสองร้อยยี่สิบห้าก็ปกตินะลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โห อันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะรู้สึกว่าจะมีไอวอลมาด้วยนะใครยังไม่จัดไปจัดกันได้นะทีนี้นี่นี่ก็คือจะเป็นใหม่ใช่ไหมของใหม่ปุ๊บนี่ แล้วก็อยู่ล่างสุดเลยนะครับนี่เป็นไอวอลตัวนี้เนี่ยเป็นไอวอล Ultra Voltage นะครับครับก็จะเป็นไอวอลที่แบบ เท่มากๆนะซึ่งวางขายจำหน่ายร้านค้าเลยนะสี่ร้อยเก้าสิบเก้ามั้งโคตรถูกนะแล้วก็มีชุดด้วยโอ้โหวางขายร้านค้าเยอะมากเริ่มทยอยเข้าเหมือนเซิร์ฟนอกแล้วนะตอนนี้แล้วก็มีกล่องสุ่มแม็กลาเรนมาใหม่โอ้โหกิจกรรมมาใหม่เยอะนะเนี่ยสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับก็สามารถไปจัดกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weak, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin.